ครับ
คะ
บอกชื่อสัตว์นะครับข้าวหอม
พี่ไบร์ทนั่งให้เรียบร้อย
เออม้าน้ำ
มา
นกคู่
อืม
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยว อืมโลมา เอองู เออวัวลำด้าฮะวัวลาฟอนด้าวัวลาฟอนด้า
วัวละ
พี่บายนั่งดีๆสิลูกอย่าไปใส่นี่นะ
วัว วัวลาคอนด้าวัวลา
ก็
อะไร
อ่า
คอนด้าอืม เออ
เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลย
อ๋อรู้แล้ว หมู
หมู
กิ้งก่า
พี่ไบายเอาเร็วดิ
เออ จักรจั่นแมว
อืม
เออ อย่างต่อไปอ่ะ
ไออีกตัวหนึ่งอ่ะชื่ออะไรนะที่มัน
วาย
ไม่
เหมือนตัวนั้นอ่ะ
วาย โอ้ย
ควาย
เออควาย
แล้วมันลงด่า
เออ
ช้างหมา แมว
สาม
เฮ้ยซ้ำ
สามสามสาม
อืม
เออ หมู
สามสาม
ไอ้ไบร์ทนี่คิดของตัวเองเลย
ควาย
ควายสาม
เดี๋ยวซ้ำตัวเอง
เออม้า
หมาสามไหม
ไม่
บ๊ายบาย
วัว
วัวสามไหมยังไหมหอมเอา
มา
ไม่ไม่ซ้ำ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เอาเร็ว
ลิง กิ้งก่า
กิ้งก่าซ้ำ
ลิง
ลิงลิงเอาลิงเอา
กิ้งก่าไม่ซ้ำ
สามสามกิงกาสาม
แล้วตัวเองกิ้งก่าตัวเอง
เอา
เอออีกูน่า
อะไรนะ
อะไรคืออีกูน่าอีกัวน่าอีกูน่า
เออ
อีกัวน่า
อีกัวน่า
ต่อไปก็
พี่บายเอา
ต่อไป
พี่บายนั่งดีๆ
เออ
นั่งดีๆ
หมาจิ้งจอก
อ่าก็หอม
เออ
หนึ่ง
เสือหมา สล็อตหมา
หมาซ้ำ
หมาซ้ำหมาซ้ำ
ไม่ใช่หมาเขา
ไก่
ไก่ซ้ำบ้าง
ไม่
ไก่ซ้ำไหม
ไม่
จริงเหรอ
โอ๊ยไก่ไม่ซ้ำ
อ้าวไก่ไม่ซ้ำพี่ไม้ดีๆดิพี่ไม้อย่าทำอย่างนี้เนี่ยเอาพี่ไม้
สล็อต
สล็อตคืออะไร
สล็อตคือ
เจ็บ มากเลย
มันมีจริงหรือเปล่าสล็อตอะมั่วแล้วเอง
ก็ตัวที่มันเดินช้าไง
อ๋อสล็อตใช่เออเก่งอ้าวอ๋อหอมเอาเร็ว
อืม
มีเยอะแยะเลย
นกพิราบนกฮูก
อ่ะ นกพิราบไปหรือยัง
ยัง
อ้าว
นกฮูก
นกไปยัง
ยัง
อ้าวพี่ไม้
เออ คิดก่อน
เอาเร็วๆหนึ่ง
ปลากระเป้า
สอง ฮะ
ปลากระเป้า
ป่าปักเป้าเอาป่าปักเป้าก็ได้เว้ย
เป็ด เป็ด
เป็ดไปยัง
ยัง
เอาข้าวฟาง
เออ เออนก
นกอะไรครับ
นก นกปกติ นกปกติ
นกปกติมีเหรอ
เอา
มีนกเขานกยางนกอะไรเนี่ย
นกกระยาง
นก
อ่านกกระยางเอาพี่ไบร์ท
นกยูง
ยุงไปยัง
ยัง
พี่พี่ไบร์ทอย่าเชื่อครับตัวดู
นกยูงนกยูง
เอาเร็วๆ
หมูเด้ง หมา
เอ๊ะหมูเด้งคืออะไร
หมูเด้งคือสัตว์
คืออะไรครับเขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็ฮิปโปที่โปแคระ
อะเด้งอะเด้ง
ฮิปโปเออฮิปโปเอา
ฮิปโป
เออ
เอาเร็วๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งนั่งดีๆเป็นผู้หญิงนั่งดีๆสิ
เออสลัด
สล็อตไปหรือยัง
ไปแล
ไปแล้ว
้ ว
ไปแล้วไปแล้วเอา
แล้วไปบอกน้องทำไม
เออ
ให้น้องมันคิดเอง
เอานั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆหนึ่ง
ฮิปโป
สองฮิปโป
ยัง
เนี่ย
นี่
อันนี้ไม่ใช่
เมื่อกี้
อันนี้เป็นหมูเด้ง
หมูเด้ง
เออคนละอย่าง
มัน พูดไปแล้ว
อ๋อคนละอย่างเอาพี่พี่ไม้เอาหนึ่ง
เออ
ศาสตร์หนึ่งเร็วๆดิ
เสือ
เสือเสือไปยัง
ซ้ำ
สามสามสาม
สิงโต
เออได้
สิงโต
เสือดาว
เสือดาวเอา
อ่ะ
ป้า
จระเข้
โอ้เก่งมาก เอาเร็วๆพี่ไม้นั่งดีๆดิ
เออ
อะไรที่หางยาวๆที่ชอบวิ่ง
อะไร
อ๋อรู้
อะอะไร ที่ที่มันชอบวิ่งไง
ที่มันบินอยู่บนสายไฟอ่ะ
ใช 네.
นั่นแหละ
กินกระรอก
อ่ากระรอกก็หอม
อืมปลาชะโดพรุ่งนี้จะ
ปะปลาชะโดเอา
พูดปากปากกระรอกอยู่
เอาเร็ว
ไง
ต่อไปต่อไปแหนเอา
น้องมันคิดไว้อยู่
เอาเร็ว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 ฟางฟางเอา
ไม่มันมี
ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนได้เหรอ
ได้เออ
เอาเอาเขา เอา
ที่มันชอบวิ่งบนหลังคา
เออ
แล้วมันก็มาโดนกาวยาย
อี
เอาเร็วเร็วดีดิมันออกนอกเฟรมแล้วนับหนึ่ง
อะไร
จินับสอง
นับสอง
นับสาม
นับสาม
นับสี่
นับสี่
นับห้า
นับห้า
นับหก นับเจ็ด
แมวดำ
นับแปด
เอาแมวดำ
เออ
ที่พวกเธอชอบกินย่าง นี่มันอยู่ตรงฝาผนังมี
เอาเร็ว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 
อะไรที่อยู่ตรงฝาผนัง
เออ
นับหนึ่ง
ที่พวกเธอกลัวเวลามัน
โอ โอเคยังโอเคยัง
ตุ๊กแก
ใช่
อ่าตุ๊กแก โอเคตบ
จิ้งจก
อ่าตบมือตบมือตบมือตัวเองนะครับเก่งมาก
ต่อไปอะไรอ่ะ
สวัสดี